กับสบายดีพี่น้องบ่สมองสุบอน FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้เฮาอัน มาเอามะขามกับน้องใบเงินพี่น้อง สิพาพี่น้องเบิ่งมะขามคือมาดกแท้ดกว่าแท้พี่น้อง จะเอาไปกินส้มอยู่บ้านหลังสีเขียวพี่น้อง ได้ปลาแดกปลาซิวของยายไฮขอนำยายไฮเสียไปสู่แม่น้องเทนกินพี่น้องอยู่บ้านหลังสีเขียว ป้า ใบเงินมะขามนะพี่น้องมะขามหน่อยนะ เป็นตาสะออนพี่น้อง ให้ใบเงินจองให้ สาวใบเงิน ใบเงินน่ะเป็น เดือนของใบหม่อนพี่น้อง หากะกล้าออกกล้องได้นี่ ปกตินางบ่กล้าออกกล้องพี่น้อง มะขามน้อยเมื่อมาสิเอ้ยจองฮะ ป้าแต่สะอ่อนพี่น้อง เอาหลายๆเด้อใบ นี่บ้านนี้เอ้ยจองให้นี่ ปีนี้มะขามบ้านเฮาสะปะดกแท้พี่น้อง อยู่ไสกระดกดกมะขามมะขามมา ปกติเขาเป็นแม่ค้าซื้อมะขามได้พี่น้องแต่ละปีนั้นซื้อมะขามสุกพี่น้องมะขามสุกที่ เพิ่นนั่น ขึ้นไปแกะเนาะ แกะไปขายพี่น้อง อยู่บ้านเฮาอะเป็นแม่ค้าขายมะขามสุปีสุปีพี่น้อง ปีที่แล้วนี่มะขามบ่หลายแล้วก็บ่ได้ไปเลาะซื้อพี่น้อง ปีนี้ต้องใช้มะขามหลายพี่น้อง สิได้อันเป็นแม่ค้ามะขามอีกรอบ มะขามสุกพี่น้องเอ้ยตอนมะขามสุกได้ แต่ละปีนะแกรถใส่รถซาเล้งพี่น้องบ่ได้อยู่ได้เศร้า หาซื้อมะขามสุกพี่น้องเป็นหมื่นเนาะ หมื่นละเท่าได150พี่น้อง ครั้งแรกก็150บัดเทิงไป แบบ หลายหลายหลายเขาก็แพงขึ้นแพงขึ้นพี่น้อง อ้าวพุ่นน่ะ เอาสะออนดิ นี่นั่งนี่ นี่ให้นี่ เอ้า <laughs> เบิ่งไหมงั้นได้หลายปานใด ให้ปลาลุงเบิ่งเลย สิไปเอาปลาแดกปลาซิวพี่น้อง แม่น้องเทนโทรมาว่า ให้ลงไปกินอัน ตำข้าวปุ้นพี่น้องกับ หัวหอยเพิ่นว่า ตำข้าวปุ้นใส่หัวหอยเพิ่นว่า แล้วก็แกงหน่อไม้เพิ่นว่า ได้พี่น้องอันนี้สิเป็นเฮือนเฮา แนมจากมุมไกล นี่แหละ ให้พี่น้องได้มะเขือแล้วก็ปลาแดก มะขาม มะเขือนี่ ห้องป้าแอนเพิ่นไปคอนำไปเถาพ่นมาให้แม่น้องเทนพี่น้อง เพิ่นให้เอาไปให้แม่น้องเทน
เจอแล้วไอ้ลูก
ลงมาหอดเลยเยื่อยเยื่อย
เนาะ
เยื่อยสิไปใส่ อัน FC ว่าหยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อันเจดำบอกยี่ห้อครีมเนี่ยเจดำ
เจดำนั่งลงก่อนเนาะเจดำเอ็งเพชรอยู่แล้วนี่ดึงหูตัวใด
มาหนักมาหนักเอื้อยเห็นนอกมาแล้วโป๊ปะนั่นซึ่ง
สิไปล้างมือคุณน้อง
เออไปก่อนสะเจ้าหน่อยมันเขาสิว่าเม้นยัง
กินน้ำไปเถอะอุ้ย
พี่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 ล้างมือพี่
เจ เฮ้ย
เอาใกล้พี่
อันนี้มึงห่องก็ลงมากินน่ะ เรือเท่านี้
ก่อนออกหูกูนะ ข้าอีเปลือกแดงอยู่
สบายดีพี่น้อง
มา เอามันคือบุกใส่ปลาแดกกู
จอย
ฮะ
มันลากกันมากกูบอกประเด็กมันห้วยแน่ เฮ้ยยุ่ยเฉย
ว่าพี่น้องซีมือไผ่นี่ซีมือไผ่
อย่าดื้อนะกูลูก ลุงนภา
ลุงนภา มักพริกกา
มาผิดกันเจ๊ลัง
ความเผ็ดนะ
อืม
จะเราลองเลาะทากินเท่าเพิ่นจะไปหายหันสาวจอย
กลัวมาท้องเจ้า
มื้อนี้นะ
อืม ไล่เลย สะออน นอนเท่านะ เธอมาอยากถึงตะนองกับเจดำมาซ้อมมือนะ
ลงน้องเท่านะประมาณ2 ชั่วโมงเลย
แซ่นะขี้ไข่ออกบ่เฉพาะจังหนึ่งข้าว ขี้ไข่ออก
มันบ่แม่นแต่ฉันเอาเท้า
ว่า
บ่แม่นไปแส่ไข่ออก
เผือกโอ้ย
โอ้ยมึงจะกินแต่ตั้งหุงนะ ห่วย
ดื้อเอ๋
เจบอก FC เนี่ยว่าเจใส่ครีมหยัง ยี่ห้อหยังนะเจนคือขาวแต่เพิ่นว่า
บอกไป
ยี่ห้อ ยี่ห้ออัน
ถ้าว่าเฮากับบ่ฮู้น้ำนางเด้อ
ยี่ห้อยังห้อจะดำ
บ่จักสื่อ
ยี่ห้อบ่ฮู้
นี่หอบ่จักสื่อพี่น้อง
แต่ก็ข้าวอีหลีได้อพี่น้องข้าวกว่าหน้าเฮาอีก
เจ๊ ผู้สาวกับคนมีผัวมันก็ต่างกันแต่ว่า
คนเขากำลัง in love บ่
อืม
บ่เห็นบอกไปหาหน่อไม้กับน้องสาระน้องสาระยังว่า
เปรี้ยว เพชรแห้ง
อันนี้ก็โสดหนากูเห็นข้าวแต่มันก็โสดกันนะ
ส่วนพวกตีลูกตี
เออ เฮาน่ะโสดนะลูกติดนะผัวบ่ติดพี่น้อง
มาค้ามันนะไปสร้างวะ
กูสิหามาได้เมื่อผัวก็ได้ พอได้เสียบเขาแทนแน่
อ่ะ
เฮ้ย
ผัวตอนนี้ก็ไว้ลำลังเนาะหมดเมื่อ
FC แซวเขาก็แม่น้องเทนว่ะเจ๊กันแล้วอย่าพาก็ไปซักสเต็ปปุลูไปนะ
โอ้
ว่าแซวกันเล่นพี่น้องเอ้ยพอได้หัว ว่าสิพาเจ๊ดามไปสเพิ่นว่า
สเตปปลูบ่อย
FC ว่าแม่นอันซักสเต็ปปุลูของลาวมาหลายเด้อพาเจดามมาซักสเต็ปปุลูของไทยเนี่ยเด้อเพิ่นว่า
ฉันรอให้ด่านเปิดอยู่พี่น้อง
มันยังไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละผู้บ่าวบ่นะให้ผู้บ่าวน้อยเจ๊นะ
เจ้าผู้บ่น้อยหรือผู้บ่ใหญ่
โธ่ คันแนมหนทางพี่น้อง
ตาลัง
แน่ฮะแต่ผู้บ่าว
เจ้าผู้ได้สูเจ้าผู้ได้บ่สูดอก
พระมึงอย่าพาเจดำมันหาแนมละเฮ้ย
ห่วยเหนือเนาะเนาะ
ต้องเลาะอันนี้เลย
กินอย่างเดียวค่ะ
ให้กระเป๋าอย่างโก้เจ๊ แล้วก็มีเงินจ่ายก็ได้นี่ ก็มาแต่เมื่อวานไม่จ่ายเงิน
ซื้ออีใช้
คัน
50,000
คันบ่มีเหยื่อเลาะนั่น
ปักซองบ่
นี่บ่
ใครซื้อมาให้
เมตา
เบิ่งอยู่คือสไตล์ของเมตาหั่นทงไว้
มันบ่มี
คันบ่มีเหยื่อเลาะนะผู้ชายได้สิไปไกลทางดู
แม่น
อันนี้มันมีเหยื่อเลาะอีนี่
ลุงเอ้ยก้อยไหม้แม่นั่นหนึ่งนี่
มาสัมภาษณ์เจดำอีกรอบพี่น้อง
เข้าใจบ่
อย่าก้อยลายเด้ออะ
ปลาแดกปลาซิวได้ล่ะเอาปลาแดกปรุงหัวหน่อยเด้อมันจะมีน้ำหน่อยหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยเจ๋
ฮะซอยตัวนี้ออกเลยซอยถับ
มีแต่กินกับกินปลา
ถับกันเด้อ
ยังเผือกเด้ดื้อแท้
หน้าที่น้องหิ
สี่
ลุง
สั่งลูกสะใภ้เจดำ ไปกอยแจวมา
ข้างกล้องเอาไปเก็บอยู่บนเลยนี่ มึงเชื่อบอกข้างกล้องนะ
เปลี่ยนเป็นอันเข้าแบงค์ได้ไหม
มันสั่งหมูเป็น
มันสั่งหมูเป็น
ข้างไอ้ผ้าบแวงเนาะลองให้คนกักตัวมันออกมาก่อนไปซื้อ
ไปพอน้องเทนนะ
อันอยู่ในเมืองอันนี้มันหูจักไปซื้อ อันนี้ที่จ้างเขาไปส่งอยู่ได้เลยนะ
พัวมึงนะ
กูที่จ้างขางเฮือนเขาไปส่งให้สั่งของแล้วนะ
พัวได้สะมึงก็มีไว้อย่างเฮ้ย แตกต่างกับพอเสียงบ่
กันหาอยู่หากินนั่งถนัดกันเฮ้ยไปส่งของให้ได้นั่นนี่ไม่ให้คอยน่ะบ่ได้กันว่าเฮ้ยไปซื้อเด้อให้เขามาส่งนะจัดมาให้เรียบร้อย
อืม
คือว่าน้องเมย์มันส่งให้ก็แบบเฮ้ยซื้อกับน้องต้มยำมาให้ข่อยเด้อมันก็ไปซื้อว่าหายโลด
อืม
เตรียมมาให้เขาเขาก็มาแพ็คเองมาเขาส่งกันจะให้ไปส่งกับเจ้าหันใจ
น้ำบ่ค่อยมาก
หัว บ่ถนัด
บ่ถนัด แม่นเลยนะ
เออมึงแซวกูจะสั่งมึงอันนึงค่าลังกล่องนะค่าละหาละหา
อร่อย
มึงซื้ออยู่ปากซองแค่นั้นสินะ
อยากได้อยู่ เออ
เน่าๆนะ
เฮ้ยเซลเลยเจ้
หน้ากล้องหมกคนนะจนแตกมึง
มันบีบโทรศัพท์ไหม
อืม
ให้เรากดลงจากเราอยากได้
อืมก็แม่นแล้วมันบีบ
แต่มันหีด
เอามาเอามา
อันนี้อีจอยอันหนึ่งมึงอันหนึ่งสนีป่าอันหนึ่ง
เก็บเงินเลยบอกเก็บเงินปลายทาง
โมโม่อันหนึ่ง ไอ้มอดอันหนึ่ง
มึงก็
ยังมาจ่ายกับกู
มึงก็ออกกูก่อน
เออกูจะส่งไปให้เขาไว้จ่ายให้
บอกกูจะเอามาให้มึงแล้วมึงก็ส่งไป
เออเดี๋ยวกูจ่ายให้เองนะแล้วมึงมาใส่กูซื้อมาให้กูผิด
มึงจะให้กูฟรีก็ได้เสี่ยวอันหนึ่ง
โหลดมึง
เอาเราก็ให้เสี่ยวเถอะเมื่อบ้านกู
แล้วมึง
เฮ้ยกูอยากกินนั่นนี่เด้อกูสิฝากมาฮะ
มึงเสียเถอะค่าส่งค่าเขาส่งกูก็จ้างให้สู้ ค่าไปเอากูก็จ้างให้สู้หาโหลดมึง
<laughs> ยังได้ฟรีพี่น้อง
อ๋อ โหด
แต่เสี่ยวกูอยู่สุรินทร์กูอยากได้ให้เด้อกูสิได้ส่งไปมึงกิน
กูส่งมาให้มึงก็ได้ค่ะส่งนะ300นะ
<laughs>
บัดเทื่อมึงเมื่อมันขึ้นเด้ว่าติ
บานี่เจ้ค่าคนส่งกูก็ใหายเขาเป็นร้อย200ได้
เออ
ค่าน้ำมันเขาเมืองนี่
เออ
บัตรค่าของอีเดสนะค่ากล่องอีเด้
แม่น
เออ100 กว่าบาทก็ตีมา200 กว่าบาทไปหาอยู่ที่หาร้อย
<laughs> สรุปกูได้อะไร
กูได้อะไรกูได้แค่กล่องสู
<laughs>
เดี๋ยวมึงอันหนึ่งอีจอยอันหนึ่งน้องโม่อันหนึ่งบักมอดอันหนึ่ง สนี่อันหนึ่งหาอันแล้ว
อ่า
ประมาณนี้ได้กล่องมัน
กล่องอันหนึ่งนะ
กะประมาณนี้นะ
อ่าอันกระทรวงพนา
ที่บ้านเฮาเนี่ยวันนั้นเฮ้ยเคยได้มือ ตีปืบๆเนาะบอกมาหมักเห็นโทรศัพท์บักมอดแตกเบิด
ของเฮายังดีดบางแต่นะ
อันนี้มุนขึ้นมุนลงได้ ปรับได้ ป้าดโธ่
ว้าพี่น้องมาละ
สลาจับกล้องแม่น้องคิงเนี่ย ทำมากินนะ
บอนี่นะกินรสให้เจียวกินกับเจน
ข้างในทั้งยาวเต็มนะ
อันนี้ก็ขี้ยอยู่
เอามากินเนี่ย
เอ้าคันสิกินอะไรก็ได้
เฮ้ยพอเสียเนี่ยป้ายังไม่เคยมาเนี่ย
บ่เสียมึงยังบ่มาแต่ตรงมาแต่เช้าๆ
พี่ป้าจับอีกแล้วพี่น้องเลย
จักลูกเมียกินยังอยู่เฮือนบ่ฮู้ เธอว่าโอ้ยกูอยากให้มีคู่มือได้เธอมาตรง
เอ้า อืม
ว่า
เออเพราะว่าสบายเพราะว่านอนเฝ้าแต่บ้านเลยนะบ่ได้นาย อยู่เฮือนเลยดีด้าดีด้า
อีเจ้านี่อ่ะมึงนี่ก็
เธอว่า
อันนั้นก็ดื้ออันนี้ก็ดื้อบ่
ด้าดีด้าเด้อ
อันนี้นะเอาตรงลงเลยนอนเซยแม่นบ่
เออ พอแท้ผัดหมูแซ่บๆอีกเนาะ
อืม
มันม่วน
พากันกินกินแล้วก็พากันนอน เผาปลา
เนื้อยังว่างัวกล้วยหยา
มาแล้วงัวไปน้ำได้ งัวบ่มีปลา
อืม
รับผิดชอบงัวไปเลย
อืม
เอาลงนะเฮ้ย
จุงแล้วงัวบ่ได้หลายเนาะงัวสองโตว
ประตู เออ
สูงมันบักกะล้างมา
ลายก็มีแต่หัวน้อย
งัวไปจังไรนะ
งัวเขาเป็นอีใบลายเจ้า
ทางน้ำกัน หมูเจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พุ่งสิเตะก็อีดำกับมันนี่แหละบ่ได้ไปไทยดอก
ไปใส่อะ
หม้อตะมิดกินข้าว ที่ชองตำอันข้าวปุ้น ที่สามมะขามที่สี่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ยังบ่ได้กินติเดียว
กำลังแกะ
อ่า
มาว่าสิลงมือกินข้าวแม่ตาว่าเขามากินกัว
เอาไปนวดอีดำไปใส่น้ำหนึ่งเด้อจอแล้ว
เขาไปกินข้าว
ไปละ
อย่าให้มันใส่ลายได้ใส่น้อยเดียวพอ
บ่ละ
เรื่องแกงหน่อไม้ตั้งไว้ใจสาวจอย
กูจะไปหลอกมันไปนวดแม่ยา
บอกไปบอกชาวจอยบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแกงนะกูเอาปลาแดกกูใส่นะแซ่บแซ่บกินแล้วก็ลงมาบ่ แกงหน่อไม้นะ
ไปได้ฟุ้งนะใส่นะ
ใส่เบิดปุ๊กหนึ่งห้องหมอบักใหญ่เนาะ แต่มันก็เข้ารสชาตินะแซ่บ
นัวเลยวะ แม่มันนี่แล้วปลาแดกมึงซองปูมึงเอาน้องปังตอนขำเลย
ยังบ่มาเลยค่ะวันนี้
เก็บผ้าห่ม <laughs> เก็บผ้าห่มห้องมือเรียบร้อยแล้ว พามาเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยประมาณเฮ้ยเติบอยู่
ปานนั่นนะสิเมื่อบ้านปังอีก ว้าตัวอีพี่น้องบ้าน
พอมาหับกับบ่เมื่อ แล้วคำว่าแอบเมื่อ คนประเดกคนปลาเมื่อกระถึกดึกน้อง
แต่พอไปเห็นเขาไปเบิ่งในคลิปเพิ่นว่า เพิ่นดีใจเมียเพิ่นมากินข้าวเช้านำ ป่นปลา บุ้ยเอาเมื่อเฮิงบ่ได้เนาะ
มาคำ
ป้าน้องสาวละอาจารย์สิเบิดหรือบ่เรื่องของตอนนกผี
จากปานนั่นจากจอยปานนั่นจากหุ่นดี
บ่ยังว่าปัวใส่ไปเอาจานยังว่าใส่ลายน้ำมักสิหลุด
ว่าลงทุนไปบ่เท่าไหร่เนาะ กินเข้าไปเนี่ย
ลงทุนลายแล้วเว้ย
ลงทุนหลายอย่าบ่ได้
เราต้องเดินได้
กินสมกับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ล่าเลยพี่น้อง พบพอกันคลิปหน้า
พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ปลาแดกปลาซีบอย่าให้นะ
แซ่บเลยแซ่บ